บ้านหลังที่สอง เฟสหนึ่งตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับด้านหลังผม หลังที่สอง หลังที่ หนึ่ง สามสี่ พอพูดถึงเฟสหนึ่ง ก็อย่างที่บอกครับ มันคือการเริ่มต้น มันคือการเรียนรู้ มันคือ สิ่งดีๆที่เรา สะสมประสบการณ์ แล้วก็มาพัฒนาในจุดนี้ เราขยับขยายมาอีกพื้นที่หนึ่ง เป็นเฟสหนึ่งแต่ประสบการณ์ในเรื่องของการสร้างบ้านของเรา มีพอสมควร แต่ก็ยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับไม่ใช่ว่าเฟสหนึ่งแล้วไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยไม่ใช่เนี่ย Enjoy Home สู่ Enjoy Home Plus ดูแลลูกค้าเยอะแยะมากมาย มีทีมงานช่างที่ดี มีทีมงาน เอฟ ซี ที่น่ารักมีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายทั่วประเทศ เรามีประสบการณ์ในระดับหนึ่งแต่ยังต้องเรียนรู้ ไม่มีคำว่าจบสิ้น ไม่มีคำว่าสิ้นสุดเหมือนเดิมนะครับการเรียนรู้ อัปเดตหน้างานกันสักหน่อย เราเดินทางยังไม่ถึงสามเดือนนะครับนี่ ตีไป ถ้าต้นเดือนหน้า ก็ประมาณสามเดือน นะ <laughs> ครับ หลังที่หนึ่งงานกระเบื้องภายใน งานฝ้าภายในมาแล้วกระเบื้องภายใน เหลือปูกระเบื้องเฉลียงหน้าบ้านพื้นห้องน้ำนิดหน่อยงานกระเบื้องก็แทบจะจบแล้ว ฉาบรั้วภายในจบเหลือด้านข้าง เพราะหลังแรกด้านข้างจะมีสเต็ปของรั้วระแนงเสาโชว์หลายจุดอยู่ นะครับก็ วางแผนระบบระบายน้ำรอบบ้านต่อไปเทพื้นรอบบ้าน เสาลงจอดรถ ทีมงานโครงหลังคาลงจอดรถมุงหลังคาต่อ มองเผินๆดูเหมือนเยอะแต่จริงๆก็แทบจะเสร็จเหมือนกันนะ <laughs> นะครับก็แทบจะเสร็จเหมือนกัน นี่หลังที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหลังที่สองด้านหลังผม ฉาบภายในเรียบร้อยนะครับ งานฝ้าภายในบางจุด อ่าแล้วก็เหลือฝ้ารอบนอก แล้วก็มีฉาบ รั้วกำแพงด้านข้างบ้านระหว่างบ้าน สองฝั่งซ้ายขวา ฉาบ งานรั้วกำแพง แล้วก็หลังบ้าน เหลือบริเวณเฉลียงหน้าบ้านที่ผมนั่งอยู่ อ่าเหลือบริเวณรั้วหน้าบ้านที่ผมนั่งอยู่ เดี๋ยวงานกระเบื้อง เข้าต่อจากงานฝ้าหลังที่สอง ส่วนหลังที่สามก็จะเป็นงาน รั้วรอบบ้าน จับเสียมเตรียมฉาบหลังที่สี่ก็พอๆกับหลังที่สาม โดยรวม เฟสนี้แบบเบาๆสบายๆ Enjoy Home Plus เฟสหนึ่ง นากลางซอยเจ็ดตรงมาห้าสิบเมตรอยู่ด้านซ้ายมือติดถนนลาดยาง มีเพียงแค่แปดหลังเท่านั้น เป็นแปดหลังที่น่ารักถนนผ่ากลางหกเมตรนะครับ บ้านสองฝั่งซ้ายขวาเราสร้างฝั่งซ้ายมือก่อนถ้ามองมาจากด้านหน้านะเราพัฒนาฝั่งซ้ายมือก่อนสี่หลังยาว เดี๋ยว เดือนหน้าเราจะขึ้นโครงสร้างยาวไปอีกสี่หลัง ฝั่งขวามือถ้ามองมาจากด้านหน้า โอ้โหรวดเร็ว เอกสาร สัมพันธ์กันพอดีไม่ต้องรออะไรไม่ต้องรอการอนุมัติรอการเซ็นอะไรจากใครเยอะแยะ ใบอนุญาตก่อสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จถ่ายรูปสวยงาม ขอบ้านเลขที่ ลูกค้าพร้อมอัปเดตเอกสาร ก็เริ่มรันในส่วนของสินเชื่อได้เลย เห็นภาพของความรวดเร็วของความง่ายของความคล่องไหมครับ เห็นไหมซึ่งแตกต่างกันมากๆผมถึงบอกไงมือใหม่ทุนน้อยโฟกัสที่หนึ่งหลังแรกโฟกัสแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรร ถึงแม้ว่าเราจะมีที่อยู่แล้วก็ตาม จะมีทุนในระดับหนึ่งก็ตามเรียนรู้หลังแรกก่อน ไปดูภาพรวมของหน้างานกัน ใช้ถังแซกใบใหญ่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพัน ลิตรสองห้องน้ำก็จัดไปสองถังเลย บรรยากาศยามเย็นที่ Enjoy Home Plus เฟสหนึ่งตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ หลังแรก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หลังแรกงานกระเบื้องภายในงานฝ้าภายในเหลือฝ้ารอบนอก แล้วก็งานฉาบ รั้วรอบบ้านหลังที่สองงานฉาบรั้วรอบบ้านแล้วก็งานฝ้าภายใน นะ นะ สวัสดีครับพี่ประชา อ่าขอแสดงความยินดีด้วยครับได้โอนหนึ่งหลังแล้วเย้ฉลองฉลองสุดยอดมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเราทำได้เราทำได้เราทำได้นะครับ โครงการชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะของพี่ประชา โครงการชื่อว่าอะไรอยู่จังหวัดไหนครับแบ่งปันให้กับทีมงานเราหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราว่า ถ้าเรามุ่งมั่น ชัดเจนและไม่ล้มเลิกเราก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของโครงการได้ได้โอน รัวๆเหมือนกันนะครับเนาะ หลังแรกเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรเยอะพอสมควร หลังแรกของพี่ประชาตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นเดินทางจนถึงวันโอน ใช้เวลากี่เดือนพี่ประชา หลังแรกตั้งแต่วันที่เราเริ่ม ต้น จนถึงวันโอนใช้เวลากี่เดือนแบ่งปันให้กับทีมงานเราหน่อย อันนี้หลังที่สาม เนี่ย จำได้ไหมหลังที่สามวันที่ผมบอกเนื้อที่เท่าไหร่ แบบน่ารักน่ารักจอดรถได้สองคันชิวๆสบายๆมีบริเวณด้านข้างบ้านเหลือ หลังบ้านก็เหลือ นะครับ บริเวณด้านหน้าก็มีพื้นที่ในการปลูกหญ้า จัดสวนให้เหมือนเดิมครับนี่ครับเหมือนเดิม เหมือนเดิมบอกเลยนะครับแปดหลังนี้มี เอ่อยังไงล่ะมีคนสนใจเยอะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ทำเลที่น่าอยู่มากๆนากลางซอยเจ็ดด้านหน้ามี ซี เจ Supermarket มีเซเว่น นะครับเซเว่นกำลังจะ ขึ้นคือเขากำลังทำโครงสร้างและกำลังทำฐานรากเลยส่วนของเซเว่นละเม กำหนดเปิดคือต้นเดือนธันวาคมน่าจะต้นเดือนธันวา แล้วก็ไปถนนมิตรภาพตีไปประมาณไม่เกินสองกิโลเมตร อยู่ใกล้กับ นิคมนวนคร นากลางอำเภอสูงเนิน นะครับแล้วก็ออกถนนบายพาสได้ไปปากธงชัยไปขามทะเลสอเข้าอำเภอเมืองโอ้โหสะดวกสบายมากๆนี่ครับบริเวณโครงการเรา ฝั่งเยื้องๆกันนะครับจะเป็นหอพักนากลางสีเขียวๆเนี่ย เข้ามาจากปากซอยนากลางซอยเจ็ดเพียงแค่ห้าสิบเมตรโครงการเราอยู่ด้าน ขวามือนะครับจากปากทางมา ก็จะเห็นบ้านสวยๆแปดหลังนะขึ้นต่อไป ยังมีบ้านว่างนะครับผม Enjoy Home Plus เฟสหนึ่งตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า สาม ไอ ดี ไลน์ อี เจ Home เก้าศูนย์เก้า สร้างขายแค่หนึ่งหลังครับอยู่เชียงรายใช้เวลาหนึ่งปีเต็มเต็มเลยเพราะไม่เคยสร้างขายมาก่อนเลยว้าสุดยอดสุดยอดสุดยอด นะฮะ สุดยอดมากๆหนึ่งปีเต็มเป็นหลักฐานให้กับตัวเราเองเป็นหลักฐานให้กับทีมงานเราให้กับครอบครัวเราให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเราว่า เราทำได้ สุดยอดไหมครับขอแสดงความยินดีกับพี่ประชาด้วยนะครับผม หลังที่สามหลังที่สี่ หลังที่สี่หลังนี้เนื้อที่เยอะกว่าเพื่อน บริเวณหน้าบ้านเห็นไหมครับ สองคันนี่คือจอดรถแบบเหลือๆนะ ความกว้างจาก เสาโชว์เฉลียงหน้าบ้านมาจนถึงผนังนี่เกินกว่าหกเมตรครับปกติเราจะกันไว้ประมาณห้าเมตรในการจอดรถสองคัน ก็มีพื้นที่เหลืออยู่แล้ว ดูบริเวณข้างบ้านโล่งๆเลย ที่เราเห็นอยู่คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองนอนสองน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกจอดรถได้สองคัน สี่หลังหน้างานวันนี้ เวลาพูดถึงเฟสหนึ่งเมื่อไหร่มันรู้สึกดีตลอดผมจะบอกกับทีมงานเรามาโดยตลอดว่าพอพูดถึงคำว่าเฟสหนึ่งมันรู้สึกดีเพราะมันทำให้เราได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างที่เราได้เรียนรู้มาทั้งดีและไม่ดี มาใส่ในบทเรียนใหม่ของเรา มาใส่ในบทเรียนใหม่ของเรา ไม่จบไม่สิ้นนะครับการเรียนรู้อย่างที่บอก ขอบคุณทีมงานช่างทีมงานผู้รับเหมาทีมงานทุกทุกท่านที่เกี่ยวข้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อทีมงานเราท่านใดหรือญาติพี่น้องของเพื่อนๆของทุกๆคนสนใจอยากที่จะมีบ้านที่อำเภอ ที่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาพิกัดนากลางซอยเจ็ดนะพิกัดนากลางซอยเจ็ด อำเภอสูงเนิน จะได้ข้อมูลจะได้ส่งต่อให้กับทีมงานเรา สอบถามมาได้เลย นี่หลังที่หนึ่ง แวะไปดูงานกระเบื้องสักหน่อยแวะไปดูงานกระเบื้องสักหน่อย กระเบื้องเฉลียงเพิ่งมาวันนี้ กระเบื้องภายใน ทีมงานเรายาแนวแล้ว แล้วก็งานฝ้าฉาบแล้วก็ขัดแล้ว เหลือฝ้ารอบนอกเขารองานฉาบ รอบนอกก่อน ห้องรับแขกนี่กว้างๆโล่งๆเลยนะ ประมาณสามเมตรหกสิบ ลึกหกเมตรห้องรับแขก สามเมตรหกสิบลึกหกเมตร สีขาวลายครีมสีหากินของเรา กระเบื้องเคลือบแก้วสีขาวลายครีม ฝ้าหลุมนะครับสเต็ปฝ้าหลุมห้องรับแขก เป็นบ้านที่น่ารักน่าอยู่แบบ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปในมุมมองผมนะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปสองห้องนอนนะครับ นี่ห้องนอนด้านหน้า มีห้องน้ำในตัว เหลือพื้นห้องน้ำ ออกมาก็จะเป็นห้องนอนที่สอง นี่ห้องนอนที่สอง ห้องน้ำร่วม แล้วก็ห้องครัว แบบน่ารักน่ารักแล้วก็มีบริเวณหลังบ้าน เหลือเกินกว่าสองเมตร บริเวณหลังบ้านโล่งๆเหลืออีกสองเมตร หลังบ้านโล่งๆเป็นบ้านเดี่ยวของจริงของแท้ หน้างานโดยรวมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บริเวณ พื้นที่ว่างหน้าบ้านที่เราจะปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้ให้ต่อไป ซอยนี้มีรถรับส่งด้วยนะครับมีรถรับส่ง พนักงานบริษัทด้วยนะครับที่ทำงานที่นวนครนากลางสูงเนินทำงานที่ซีเกตทำงานในบริษัทพื้นที่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยมีรถรับส่งด้วยนะซอยนี้ เป็นรถตู้รับรับส่งพนักงาน เป็นชุมชนที่สามารถทะลุได้หลายพื้นที่ได้หลายทาง แต่ว่าไม่ใช่วุ่นวายอะไรเลย น่าอยู่ ด้านหน้านี่มีตลาดสดทุกๆเย็นนะครับ ด้านหน้า อยู่ติดกับ ซี เจ Supermarket ด้านหน้าเลย ออกไปก็ ห้าสิบ เมตร ก็เจอตลาดสดทุก แล้วก็จะมีตลาดนัดทุกวันเสาร์ คนเยอะมากๆ บอกไว้เลย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมด เป็นไงครับผม โดยรวม อัปเดตหน้างาน Enjoy Home Plus เฟสหนึ่ง ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาของเรา ขอแสดงความยินดีกับพี่ประชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการ ทั้งที่ได้โอนและยังไม่ได้โอนหลังแรก เมื่อเราที่เมื่อไรที่เราตัดสินใจเอาจริงชีวิตเราเปลี่ยนแปลงแน่นอน เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ผลลัพธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน ส่งต่อคำว่าเจ้าของโครงการให้กับรุ่นต่อๆไป พี่ประชาทำได้แล้ว นั่นหมายความว่าเราก็สามารถทำได้เช่นกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไป อันนี้หน้างานของเรายังไม่ถึงสามเดือนนะเนี่ย หน้างานของเรายังไม่ถึงสามเดือน ทยอยใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ทยอยยื่นกู้แล้วนี่ หลังจากที่ฉาบรั้วเสร็จสักสามหลัง เราจะเริ่มวางระบบท่อระบายน้ำรอบบ้าน เทพื้นรอบบ้าน แล้วเราก็ให้ทีมงานเราช่วยสาธารณูปโภคภายในโครงการ เพื่อที่จะ เริ่มยื่นเอกสารในส่วนของหลังที่หนึ่งหลังที่สอง ก็จะรันกันไปตามนี้ นะครับ หมุนเวียนกันต่อๆไป เริ่มต้นจากเล็กๆ คิดใหญ่แต่เริ่มต้นจากเล็กๆ สนุกกว่ากันเยอะ มีเวลาอยู่กับลูกกับครอบครัว มีอะไรปรึกษาหารือกันได้เหมือนเดิมนะครับผม ผมโค้ชเดี่ยว ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง เก้า หก เจ็ด สาม เจ็ด อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเอง การสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ ขอบคุณมากครับ หนึ่งปี พี่ประชายังเดินทางมาแล้ว ทีมงานเรา ใครที่น้อยกว่านี้ ถือว่าโอ้โห เก่งสุดๆแล้ว นะครับ หรือว่าใครที่อาจจะมากกว่าพี่ประชานิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร ขอให้ยืนหยัดเดินทางต่อไป ยังไงก็ได้โอน ถึงเป้าหมายแน่นอน ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย